ปลดฟ้าผ่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแยกทางมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ หลังแนวทางการทำงานและแนวทางการทำทีมที่ไม่ตรงกับสมาคม จากการพิจารณาติดตามและประเมินโดยฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย คณะบริหารด้านฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลนำโดยดรชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคม ปิยพงษ์ผิวอ่อน สภากรรมการ และเอกพลพลนาวี เลขาธิการสมาคม ทำการประชุมร่วมกับมาซาทาดะอิชิอิที่ที่ทำการสมาคมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ก่อนแจ้งเรื่องการยุติสัญญากับหัวหน้าผู้สอนชาวญี่ปุ่น ด้วยสาเหตุของปัญหาแนวทางการทำทีมในช่วงที่ผ่านมา ที่ไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิค รวมถึงผลงานภาพรวม ตั้งแต่เข้ามาคุมทัพช้างศึกเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ด้วยสถิติชนะ สิบหก จาก สามสิบ นัด หรือคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขอขอบคุณมาซาทาดะอิชิอิในความมุ่งมั่นและทุ่มเท ในการยกระดับทีมชาติไทยตลอดช่วงระยะเวลาในการคุมทีม รวมถึงขออวยพรให้มาซาทาดะอิชิอิและทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมด ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางหลังจากนี้ สำหรับการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่ ฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลจะมีการคัดเลือก และพิจารณาโดยเร็วที่สุด เพื่อความต่อเนื่องในการทำทีม ก่อนเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มจากเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน และไปเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ
ส่วนทางด้านแฟนบอลญี่ปุ่นก็บอกนะครับว่าในมุมมองของคนไทยนั้นพวกเขาอาจจะคิดว่า พวกเขาน่าจะมีโอกาสในการเข้าร่วมฟุตบอลโลกมากขึ้นกว่านี้ บางทีพวกเขาอาจต้องการที่จะให้ทีมนั้นสู้ได้ดีมากกว่าที่เป็นอยู่ พวกเขาไม่ได้เข้าแม้แต่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายด้วยซ้ำผมเข้าใจนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจในจังหวะและเวลาที่ทำการปลดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยก็ดูเหมือนจะมีโอกาสในการเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก แต่กลับทำไม่ได้ บางทีมันก็ยากที่จะบอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอ แม้จะมีความสามารถทางกายภาพที่ยอดเยี่ยมก็ตาม และแม้จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่โค้ชจะถูกปลดออกจากตำแหน่งเพราะไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ตามเป้า แต่ก็ยากที่จะเข้าใจว่าสมาคมคาดหวังอะไรจากโค้ช ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนในยุคของมาซาทาดะ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วก็เป็นอันจบ แต่ก็ตรงกันข้ามกับที่คาดไว้อยู่นะ ผมคิดว่ามาซาทาดะอยู่เมืองไทยนานพอสมควรแล้ว ส่วนชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่าไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปรับปรุงอีกมาก ดังนั้นจึงช่วยไม่ได้ คงไม่แปลกถ้าจะปรับปรุงตั้งแต่เนิ่นๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณไม่รู้หรอกว่าถึงคุณจะพูดว่ามันกระทันหันเกินไป ฉันไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้ในตอนนี้ แต่เมื่อพวกเขาประกาศว่าคุณจะถูกไล่ออก มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้หรอก คอมเมนต์ถัดมานะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าคนไทยไม่ได้สนใจโค้ชของญี่ปุ่นเลย ส่วนชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเมื่อผู้จัดการทีมชาติถูกไล่ออก ซึ่งมันค่อนข้างที่จะน่าเศร้านะ คอมเมนต์ที่ แปด นะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องตระหนักว่าญี่ปุ่นนั้นมีความพิเศษเฉพาะตัว คอมเมนต์ที่ เก้า นะครับ สิ่งนี้มันไม่ได้ช่วยทำให้ประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งขึ้นหรอก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบ นะครับ ว่ากันว่าชินแทยองจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง แต่ยังไงก็ตามดูเหมือนว่ามาซาทาดะจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศไทยมากพอควรอยู่ ดังนั้นผมคิดว่าคงน่าเสียดายหากจะตัดมาซาทาดะออกจากระบบฟุตบอลไทยในตอนนี้ ถึงแม้จะยอมรับไม่ได้ทั้งหมด แต่ผมก็คิดว่ามันไม่ถูกต้อง ที่จะแสดงความไม่ภักดีมากเกินไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ เออ มีบางอย่างที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการเปลี่ยนผู้จัดการก็จริง แต่มันก็มีข้อจำกัดนะ คือมันไม่ยากเลยที่จะจินตนาการถึงประเทศที่รากฐานไม่ได้สูงนักตั้งแต่แรก แต่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ด้วยผู้จัดการเพียงคนเดียว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลแท้จริงแล้วคืออะไร สำหรับประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่อยู่ในระดับที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะ ส่วนคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ สมาคมฟุตบอลไทยก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนี้มาตลอดนะ ผู้บริหารอยากจะทำอะไรหรือพูดอะไรไปก็พูด ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างไว้ได้ ผมจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องที่ผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งเคยบอกว่า เอามูรินโญ่มาเลย คือแบบโง่เง่าสิ้นดีและไร้สติปัญญามาก และพยายามยื่นข้อเสนอเอง และครั้งนี้พวกเขาก็ดันทุรังไล่โค้ชออกโดยปราศจากการตรวจสอบอย่างจริงจัง และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากที่ทางสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทย ได้แยกทางกับมาซาทาดะอิชิอิ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ